โอ้มันเจ็บปวดขนาดนั้น
เหมือนนางผีเสื้อ
ขนาดนั้นเลยอ่ะผีเสื้อสมุทรเหรอ
เหมือนนางผีเสื้อสมุทรนะคะ
เหมือนนะ คุณอรชรยังเชียร์ใครอยู่ครับตอนนี้
ก็น่าจะรู้นะคะไม่ต้องตอบดีกว่า เชียร์พี่ฝนเชียร์พี่ฝนค่ะ
เชื่อค่ะเชื่อ
นั่นน่ะสิเอาล่ะตั้งสติให้ดีทั้งคู่เลยนะครับระหว่างคุณฝนกับคุณบิ๊กคำถามต่อไปอยู่ที่คุณบิ๊กนะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หูที่จะฟังอะไรได้ยินทั้งหมด หูที่จะฟังอะไรได้ยินทั้งหมด นึกอะไรได้พูดออกมาครับบิ๊กครับ
พึ่งหู
แล้วครับ แล้วครับ แล้วครับบิ๊กครับหมดเวลาครับ คุณฝน
หูทิพย์ค่ะ
หูทิพย์ถูกต้องครับโอ้โหกลับเข้ามาอยู่ๆบิ๊กก็อึ้งไปเลยนะฮะและในที่สุดผู้ชนะได้แก่คุณฝน ธนสุนธร
ไม่เป็นไรนะบิ๊กไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเดี๋ยวพี่กอดปลอบใจให้ โอเคโอเคไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะทุกคน
ไอชอนไม่เท่าไหร่แล้วไอฟิล์มเริ่มโมโหแล้วล่ะ นางจ้องไว้ก่อนนะดูสิตัดหน้านางอ่ะ
เอาล่ะบิ๊กจะต้องตกลงไปแล้ว สองท่านคุณหลิวคุณฟิล์มมีอะไรอยากจะบอกบิ๊กเขาหน่อยไหมฮะ
บ๊ายบาย
ฟิล์ม
ค่ะ
เดินมากอดมา
เดินมาเลย
อะไรบิ๊กอย่า
เดินมากอดเขาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กเลือกเลยเลือกเลย
อ้าว
เลือกเลยดีกว่าว่าจะกอดใคร
โอ้ ยเอ้า
ทั้งสองเลยฮะ
พี่คะ
ครับสู้ๆครับผม
ทำดีทำดีพอแล้ว
พี่คะนี่รายการอะไรคะเนี่ย
คุณแบบให้กำลังใจคุณฝนให้คุณหลิวคุณฟิล์มแล้วคุณอรชรล่ะ
ใจไปนะใจไปนะ
โอ้ย มันเจ็บปวดขนาดนั้น
เหมือนนางผีเสื้อ
ขนาดนั้นเลยอ่ะผีเสื้อสมุทรเหรอ
เหมือนนางผีเสื้อสมุทรนะคะ
เหมือนนะ คุณฝน อยากจะส่งบิ๊กด้วยตัวเองไหม
อุ้ย
ส่งยังไงคะ
ถ้าคุณฝนพูดคำว่าไปเมื่อไหร่บิ๊กตกเมื่อนั้นเลย
โอ้โห
คงเป็นพรุ่งนี้อะค่ะ
พร้อมจะส่งบิ๊กหรือยัง
ครับ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเชิญคุณฝนเลยครับ
ค่ะพี่ฝนก็ขอให้น้องบิ๊กโชคดีกับในทุกๆเรื่องแล้วก็พี่ฝนจะติดตามผลงานของน้องบิ๊กตลอดไปตลอดไปเลยนะคะ
ไปเลยเหรอ
เออ